ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากช่องสายเนื้อด้วยนะคะบ่ได้ไปไสดอกจ้ะพี่น้อง นั่งแต่เขียงนี่แหละจ้ะ แลสุขภาพด้วยนะคะ ทักทายจ้า รายงานตัวส่งงานก่อนเด้อพี่น้องอยากไล ขอบคุณค่ะ มื้อใดเวียกหลายก็ส่งงานพ่อใหญ่มากสายละจ้ะพี่น้อง ฝากในเด้อจ้าฝากช่องทัศนีศรีสมยาจ้ะ สายเหนือจะสายเหนือ ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากช่องสายเนื้อด้วยนะคะบ่ได้ไปไสดอกจ้ะพี่น้อง นั่งแต่เขียงนี่แหละจ้ะ เย็นเย็น หายใจนะคะ อากาศเย็นๆเช้าๆดูแล ขอบคุณค่ะ เพื่อเพิ่นจะเปิด คือค้ามองเห็นให้เนาะพี่น้อง ฝากหน่อยเด้อ ฝากช่องหน่อย สายเนื้อจ้า เย็นเย็น สายเนื้อวัวค่ะ ฝากช่องให้เด้อค่ะ เฒ่าๆก็เบิ่งให้ในเด้องานพ่อใหญ่มาก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ AI นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี AI นะคะ ขอบคุณมากจ้าที่รับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณ FC จ้า ขอบคุณ FC นะคะ ที่มา เพื่อเพิ่นจะเปิด คือค้ามองเห็นให้เนาะพี่น้อง ฝากหน่อยเด้อ ฝากช่องหน่อย สายเนื้อจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีถึงบ่ได้ไล่เน็ตก็เป็นสะดุดจั่งใดบุนี่ จ่ายทุกเดือน จ่ายทุกเดือนแต่ยังสะดุดอยู่ เพื่อเพิ่นจะเปิด คือค้ามองเห็นให้เนาะพี่น้อง ฝากหน่อยเด้อ ฝากช่องหน่อย สายเนื้อจ้า อ้อ ทักทายค่ะ รายงานตัวค่ะ ส่งงานกันเด้อพี่น้อง มื้อใดเวียกเบาๆก็ส่งงานแต่เช้าเนาะ ฝากช่องด้วยนะคะ เองบ่ได้ไลฟ์เน็ตก็เป็นสะดุดจั่งใดบุนี่ จ่ายทุกเดือน จ่ายทุกเดือนแต่ยังสะดุดอยู่ งานพญามาก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ AI นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี AI นะคะ จักนั่งจักนอนมีเบิดนั่นล่ะจ้ะ ทุกอิริยาบถเนาะพี่น้อง อัดเอาก็ได้เนาะ เพิ่นว่าบ่ได้ไลฟ์สดก็ได้จ้า ขายเนื้อวัวค่ะ ฝากช่องให้เด้อค่ะ เฒ่าๆก็เบิ่งให้แหน่เด้อ เย็นๆ ขอบคุณมากจ้าที่รับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณ FC จ้า ขอบคุณ FC นะคะที่มา ขอบคุณมากจ้าที่รับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณ FC จ้า ขอบคุณ FC นะคะที่มา ขอบคุณค่ะ มื้อใดเวียกหลายก็ส่งงานพ่อใหญ่มากสายละจ้าพี่น้อง ฝากแหน่เด้อจ้า ฝากช่องทัศนีศรีสมยาจ้ะ สายเหนือจ้ะ สายเหนือ ขอบคุณค่ะ เด้อจ้า ถึงว่าคนผู้ฮ้ายก็เบิ่งซอยแหน่เด้อจ้า ขอบคุณมากๆจ้า ทุกๆกำลังแรง ขอบคุณมากจ้าที่รับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณ FC จ้า ขอบคุณ FC นะคะที่มาทุกๆท่านจ้า ฮอดไสกันน้อ ได้หยังกินเช้าจ้า ได้หยังกินเช้าเนาะ จักนั่งจักนอนมีเบิดนั่นล่ะจ้ะ ทุกอิริยาบถเนาะพี่น้อง อัดเอาก็ได้เนาะ เพิ่นว่าบ่ได้ไลฟ์สดก็ได้ เพื่อเพิ่นจะเปิด เพื่อค้ามองเห็นให้เนาะพี่น้อง ฝากหน่อยเด้อ ฝากช่องหน่อย สายเนื้อจ้า งานพญามาก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ AI นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี AI นะคะ ปังๆเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านจ้า ขอบคุณมากจ้า ขอบคุณค่ะ เพื่อเพิ่นจะเปิด เพื่อค้ามองเห็นให้เนาะพี่น้อง ฝากหน่อยเด้อ ฝากช่องหน่อย สายเนื้อจ้า ขอบคุณมากจ้าที่รับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณ FC จ้า ขอบคุณ FC นะคะที่มา ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากช่องสายเนื้อด้วยนะคะบ่ได้ไปไสดอกจ้ะพี่น้อง นั่งแต่เขียงนี่แหละจ้ะ และสุขภาพด้วยนะคะ ทักทายจ้ารายงานตัวส่งงานก่อนเด้อพี่น้องอยากไลสุขภาพด้วยนะคะ ทักทายจ้ารายงานตัวส่งงานก่อนเด้อพี่น้องอยากไลจักนั่งจักนอนมีเบิดนั่นละจ้ะทุกอริยบทเนาะพี่น้อง อัดเอาก็ได้เนาะเพิ่นว่าบ่ได้ไลฟ์สดก็ได้ สุขทุกท่านจ้า ฮอดไสกันน้อได้หยังกินเช้าจ้ะ ได้หยังกินเช้าเนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกสนับสนุนร้านเจ๊แคะเขียงเนื้อดอนเขืองนะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้าที่มาอุดหนุนเฮงๆมือได้เวียกหลายก็ส่งงานไปใหญ่มากสายละจ้าพี่น้อง ฝากในเด้อจ้าฝากช่องทัศนีศรีสมยาจ้ะ สายเหนือจะสายเหนือทุกท่านจ้า ฮอดไสกันน้อได้หยังกินเช้าจ้ะ ได้หยังกินเช้าเนาะ เพื่อเพิ่นจะเปิด คือค้ามองเห็นให้เนาะพี่น้อง ฝากหน่อยเด้อฝากช่องหน่อยสายเนื้อจ้า ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากช่องสายเนื้อด้วยนะคะบ่ได้ไปไสดอกจ้ะพี่น้อง นั่งแต่เขียงนี่แหละจ้ะ สนับสนุนร้านเจ๊แคะเขียงเนื้อดอนเขืองนะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้าที่มาอุดหนุนเฮงๆจักนั่งจักนอนมีเบิดนั่นละจ้ะทุกอริยบทเนาะพี่น้อง อัดเอาก็ได้เนาะเพิ่นว่าบ่ได้ไลฟ์สดก็ได้ สนใจนะคะ อากาศเย็นๆเช้าๆดูแลจ้ะ ถึงว่าคนผู้หายก็เบิ่งซอยแหน่เด้อจ้า ขอบคุณมากๆจ้า ทุกๆกำลังแรงสายเนื้อวัวค่ะ ฝากช่องแหน่เด้อค่ะเฒ่าๆก็เบิ่งให้แหน่สุขภาพด้วยนะคะ ทักทายจ้า รายงานตัวส่งงานก่อนเด้อพี่น้อง อยากไลฟ์ขายเนื้อวัวค่ะ ฝากช่องให้เด้อค่ะ เฒ่าๆ ก็เบิ่งให้แหน่เด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุก ฝากช่องด้วยนะคะ เย็นๆ จักนั่งจักนอนมีเบิดนั่นล่ะจ้ะ ทุกอิริยาบถเนาะพี่น้อง อัดเอาก็ได้เนาะ เพิ่นว่าบ่ได้ไลฟ์สดก็ได้ ปังๆ เด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆ ท่านจ้า